สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน เล่นเกมที่ใช้ WIFI โดยใช้อินเทอร์เน็ต 3G หรือ 4G ของเรานี่เองนะครับ ขั้นแรกให้ไปโหลด 2 แอปนี้มานะครับ เท่าที่เห็นครับ ขั้นแรกแล้วก็เราเข้าไปในนี้นะครับ เรากด Framework แล้วกดติดตั้งและอัปเดตนะครับ ของผมติดตั้งไปแล้ว หลังจากนั้นคุณก็ต้อง reboot ครับ reboot มันจะบอกให้ reboot เองนะครับ หลังจากคุณกดติดตั้ง มันก็จะกดตกลง ของผม reboot เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณกดตกลงนะครับ หลังจากคุณเปิดเครื่องมาแล้ว ก็ให้คุณมาติ๊ก ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ reboot อีกหนึ่งครั้ง หลังจากคุณ reboot แล้ว คุณก็เปิดเครื่องมานะครับ คุณก็เข้ามาในนี้ แล้วคุณก็มาเลือกเกมได้เลยนะครับ อย่างของผม ผมเอา Modern Combat Pro นะครับ หลังจากเราติ๊กไปแล้ว แล้วก็กด save งั้นคุณก็เข้าเกมเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ